เอาชนะความกังวลด้วยธรรมะ น่าจะรวมถึงการนำหลักธรรมมาช่วยลดความกังวล เช่นการฝึกสติและสมาธิเพื่อรับรู้และควบคุมอารมณ์ หรือการปล่อยวางเพื่อไม่ให้ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เกิดความกังวล สามารถอธิบายได้ถึงแนวคิดในการฝึกความสงบในจิตใจผ่านธรรมะ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยให้จิตใจผ่อนคลายและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ควรมีตัวอย่างปฏิบัติเช่นการฝึกสมาธิสั้นๆ หรือการฝึกหายใจเพื่อช่วยลดความกังวล รวมถึงการเล่าถึงประสบการณ์การใช้ธรรมะในชีวิตประจำวันที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชม เรื่องเอาชนะความกังวลด้วยธรรมะ ความกังวลส่งผลต่อสุขภาพจิตและกายเช่นทำให้เหนื่อยล้าหรือมีความเครียดสะสม และการที่ความกังวลอาจส่งผลกระทบต่อความสุขและความสงบในชีวิต ที่ใช้ในการเอาชนะความกังวล ใช้หลักสติเช่น การมีสติรู้ตัวในทุกขณะ และรับรู้ความรู้สึกในปัจจุบัน โดยไม่ตีความสิ่งที่เกิดขึ้นเกินความเป็นจริง หลักการปล่อยวางของความยึดมั่นในความคิดหรืออารมณ์ที่เป็นลบ ธรรมะเกี่ยวกับการมองเห็นสัจธรรม เช่น การเห็นความเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่ง อนิจจัง และความไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอน การนั่งสมาธิแบบง่ายๆ เช่น การฝึกหายใจช้าๆ และนับลมหายใจเพื่อลดความฟุ้งซ่าน การฝึกทำสมาธิระหว่างทำกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เช่น การเดินจงกรมอย่างมีสติ การทำงานบ้านด้วยความสงบเป็นต้น การฝึกสติในชีวิตประจำวัน การฝึกฝนการมีสติในสถานการณ์ที่ทำให้กังวล เช่น การเตรียมสอบหรือการพบปะคนใหม่ โดยฝึกทำจิตใจให้รับรู้ถึงความกังวลและค่อยๆ ปล่อยวาง การลดความกังวลด้วยธรรมะคำสอนที่ฟังแล้ว ให้ข้อคิดเช่น การใช้ชีวิตที่ไม่ยึดติด หรือยอมรับในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ สรุปว่าเมื่อเราลดความกังวลด้วยธรรมะจะส่งให้ชีวิตมีความสุขและสงบมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้เรามีความสามารถในการเผชิญกับปัญหาได้ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา